สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บึงบอระเพ็ดนะคะ เราจะมาดูเขา test ไฟ เพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยววันจริงเราอาจจะแบบว่ามันคนเยอะอ่ะ
Test ไฟกัน
แล้วเราก็ห่อกองข้าวมากินด้วยเลยนี่ไงหลงรักบึงบอระเพ็ดนี่ไง วันนี้นะ สมาชิกในบ้านเรามี1แม่นะ2 3 4 5เอ้า ไอตัวนั้นมาไงนะ
ไอ้ตัวนี้ มา
เหมียวเหมียว
หนูสงสารมันกลัวมันหลงมาจากแม่มัน
วันนี้ ไม่ลองอยู่แถวนี้แหละผมน่าจะเป็นแมวร้านอาหาร
เฮ้ย
โอเค วันนี้เราจะมาดูเขา test ไฟนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีงานบอลลูนใช่ไหมมันชื่องานอะไร Balloon Festival
บอล Festival สองสองนะ
Festival งานที่ครั้งที่2 ครั้งแรกนี่คนแบบโห
สองใช่เขาบอกว่ามหาศาลอ่ะ
ภาษาเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์
อืม ได้
จริงๆเราจะมาแต่วันเลยแล้วก็จองที่เพราะฉะนั้นเราอยู่ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะไปเบียดแบบเข้าไม่ได้อ่ะ
ใช่
ใช่เราต้องมาต้องวางแผนล่วงหน้า วันนี้เราเอาข้าวมากินด้วยนะครับ
ดูนะ
เมนูข้าวของเราก็จะมี แมวผัดกะเพราอุ้ย
เออ
ผัดกะเพราแมวอุ้ย
แม่มันบอกว่าจะเอาฉันไปผัดเหรอ
นี่เพื่อนๆ
อ่ะ
ครับ
ให้ทายว่าเท่าไหร่กล่องเนี้ย
กล่องละ30 50 โอ้ถูก30
25 บาท
50ก็ว่าเนาะ
มีไข่ดาวด้วย 25 บาท
โอ้ 25 บาทมีไข่ดาว แนะนำเลยร้านกบเพชรบุรีนะคะที่
ใช่
พิจิต
สีจิตเส้น
รกบเพชรบุรีเส้นแถววัดท่าหลวง
ใช่
ใครไปพิจิตรนะคะ หากับข้าวอร่อยเยอะนะคะ อร่อยเยอะและถูกโหนี่เลย
ใช่
เหมียว
ร้านพี่โล้นกบร้านโล้น
เหมียว
<laughs> ร้านกบเพชรบุรีเอาเลยโ
ใช่
เหมียว
หมีปลาหมึก
มีปลาหมึก
มี
มีผัด
ก็มี
หมู
นะ
เหมียว
ผัดแมวเหมียวเฮ้ยไม่ใช่
นี่
เอ้ย
เดี๋ยวให้ดูปลาหมึก
กะเพราแมวเหมียวนี่
25 บาทนะ
ของหนู
ปลาหมึก
25 บาท
ยิบโอ้ยลวกไข่ลวก
อุ้ยอุโตถัง
โอ้จะได้
เนี่ย
ไข่ลวงแล้วก็ปลาหมึก 25 บาท
25 บาทเออ ถือว่าราคาดีนะ
เก่งมาก
ราคาดีนะเออ
เนี่ยมีเป็ดด้วยอันนี้อะไรลูกปลาหมึกค่ะอ๋อปลาหมึกนึกว่าเนื้อหมาเอ้ยไม่ใช่
นี่มีแมงกะพรุน
แมงกะพรุนนี่โอ้แมงกะพรุนอุ้ยไข่2
โอ้
ฟอง เพิ่มมาเหรอ
เฮ้ย
ไม่
อ๋อไม่ใช่อ๋
ไม่ใช่ นี่
อนี่แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
มีหลายอย่างเนี่ยเห็นไหมคือพิจิตรเราประหยัดนะ
แต่แม่เมื่อกี้หนูโยนไข่ไปให้เหมียวกิน
โยนไข่อ้าวอ๋อเหมียวมันกินไข่เหรอ นี่เรากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะรอ6 โมง6 โมงเขาเริ่มเปิดไฟเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดู เป็นการเขาเรียกว่าไงนะดูเขา test ระบบไฟ
ใช่ใช้ระบบไป
ก่อนวันงานจริงอ๋อ เจ๋งมากเจ๋งมากวันนี้
เนี่ย
อะไรครับ
ระวังนะ
ระวังนะ
จระเข้
ระวัง
โอ้
พี่ด่างขึ้นมา
ใช่แล้วน้องภพตรงนี้เขาจะติดป้ายว่าระวังจระเข้
ใช่
ไหนติดได้วะ
ด้วย
เออ
เขามีติดป้ายอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์นอนกับจระเข้แหละคอยดูสิ
ใช่
วันงานบอลลูนอะ
เออ
แมวไม่กลาง
อ้าว
เอา
กลัว
กลัวเหรอ
แต่จระเข้มันงับหนูตายก่อนหนูว่านะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยถ้าตายมันงับแมวไปแล้วไหมมันไม่เห็นงับเลยมันยังอยู่เห็นไหมจระเข้ที่นี่เขาใจดีเขาไม่กินคน
เออใช่ อืม
เฮ้ย
แต่เขากินเด็กเอ้ย
เอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวมันกัดหนูเดี๋ยวมันขึ้นมา
โอเคเดี๋ยว6 โมงเดี๋ยวรอไปดูกันตอนนี้เรากินข้าวกันก่อนนะคะ
อ่า โอเค
เย้ฟู เคี้ยว
โอ้ย
เอา กระดูกให้เหนียวได้อยู่ พี่พลหมดไป1กล่อง แม่จะกินคำแรก
อร่อย
แมวบอกว่า กินรอแมวด้วยนะ <laughs> น้องพบกัดกรอบมาก ไข่เยิ้ม
อร่อยมาก เอ้ยไข่เยิ้ม
ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม
อย่า มันกัดกล้อง มันกัดกล้องร่วงเลย มันต้องอย่างนี้
หังนี้หังนี้ เว้ยมันจะหนักงับนิ้วแล้วนะ <laughs> นัว
แสดงว่าหิวจัด
พอยื่นปุ๊บยังไม่ทันจะลีลาอะไรเลยงับเลย งับนิ้วเลย เอาวาง
มาทุกคนดูนะครับนี่
คนหนึ่งครับ
มันกินอร่อยมาก เหมียว เหมียวเป็นไรไหมอร่อยไหม อร่อยไหมเหมียว อร่อยมากไหม
นี่มีกระดูก2อัน
อิ่มแล้วยัง
ยัง กระดูกติดฟันนิดนึงแล้วไปถ่ายอะไรพื้นลูกถ่ายตัวมันเลยลูก นี่ไฟเอ้ยไฟเริ่มแล้ว ตรงนี้แค่ขี้เล็บนู่นตรงนู้นอีกตรงนู้นอีกโอ้โห เอาละเดี๋ยวจะขับไปวนดูก่อนเนาะวนรอบๆ
ใช่เดี๋ยวจะไปวนให้สุดก่อน
ไปโอเคเดี๋ยวเราไปวนกัน
ไปดูพื้นที่กางเต็นท์ด้วย
ไปดูพื้นที่กางเต็นท์
เจ้าเหมียว
bye bye เหมียวเหมียวอิ่มไปแล้วให้มันไปจานนึงเลยอะไปขยำข้าวให้มันไปจานนึงเลยเนาะเมื่อกี้เนาะได้หนึ่งอิ่มละ โอ้โหสองข้างทางเลยนี่เอานี่ห้องน้ำอ๋อที่เดินมาเมื่อกี้ปะ
ใช่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราโหตรงนี้ดูดิ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เขาติดไฟแบบทั่วบึงบอระเพ็ดมากเลยนะ นู่นนะนู่นนะมีตรงนู้นเป็นสีสีด้วยตรงกลางอ่ะ อันนี้
อ๋อ ก็พี่
ขับ
ต้นคริสต์มาส
รอบๆก่อนมีต้นคริสต์มาสด้วย ว้าวพี่ธัญญาต้องใส่ชุดสวยๆมาถ่ายแล้วล่ะ โอ้ โอ้วิรอบเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้ยมีข้างในนู้นอีกเพื่อนๆ
ใช่
ข้างในแบบลิบๆเลยนะมี ประตูแบบว่าประตูซุ้มลอดโอ้เยอะอ่ะ นี่บึงบอระเพ็ดอะเนาะเขาก็กว้างเนาะจริงๆบึงสีไฟถ้าทำแบบนี้ก็จะแบบก็ได้ไกลนะแต่ต้นไม้ไม่ได้เยอะเท่าเขาเนาะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นเขียวๆไปมากกว่า
อืมใช่
ลานหญ้าเขียวนู่นข้างในนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนู้น นี่ ทางนี้เลยนี่ไง
โอ
ว้าว
้ เปิดกระจก
ตอนนี้ไม่มีรถได้อยู่
รถไถ
นี่เดี๋ยวจะไปถ่าย รถไถมีรถไถนี่ไงโอ้เขาทำอะไรเนี่ยเนี้ย นี่คืออะไรนะ หอนาฬิกาเอ้ย โอ้เนี่ยอันนี้ตรงนี้เลย
อ้าวซุ้มไก่
โอ้ไฟสวย
ซุ้มไก่
ซุ้มไก่เหรออ๋อมีไก่อยู่ข้างในไม่ใช่แหละ
นี่ <laughs>
ต้นไก่อ๋ออย่าลืมนี่เดี๋ยวไปห้องน้ำตรงนี้ใกล้ดิขี้เกียจเดินไกล
อ่าครับ ได้ได้เดี๋ยวจะมาดูที่กลางเต็นท์ไง
มีอีกไหม เออไปนู่นมันมีตรงถึงที่กลางเต็นท์เลยนะ
ใช่ใช่นู่นนู่นไงท
มีอีก
ี่กลางเต็นท์อยู่ตรงนู้น
มาเดี๋ยวไปดู โอ้โหเนี่ยสวย ที่นี่คือ6 ถึง 10อ่ะบึงบอระเพ็ดเฟสติวัลนี่ไงมีเครื่องเล่นอะไรเยอะด้วยนะ
ไหนอะเครื่อง
ใช่
เนี่ย
เล่นอะ
ฟรีอีกอ่ะเฮ้ย
6 จริงอ่ะฟรีโอ้โหต่อคิวกันขนาดแน่6 7 8 9 10 5 วันเต็มๆ6 7 8 9 10เราต้องมาคืนแรกไหม นู่นที่กลางเต็นท์อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูที่กลางเต็นท์
ใช่ใช่เดี๋ยวไป เราต้องดูว่าวันอะไร
เออเดี๋ยวต้องดูขอเป็นวันธรรมดาเราอ่ะ
มาดูก่อน
อุ้ยมีสุ่มไก่อันนั้นสุ่มนกจริงว่ะอ๋อที่ป้าบอกสุ่มไก่คือฝั่งนู้น
ใช่ใช่
นึกว่าแซวไอ้แท่งนี้ไม่เหมือนสุ่มไก่สุ่มมาอยู่ข้างบน นู่นนะสุ่มไก่อยู่ข้างบนนู่นอุ้ยนั่นพี่เขาชี้อะไร ชี้อะไรนะนู่นให้ดูสุ่มไก่มั้งเลยพี่ก็ชี้ดู อ๋อข้างในมีอีกค่ะโอ้มีเขานั่งอุ้ยเขามีรถอย่างนี้ด้วยเหรอเขาเรียกรถอะไรนะ ตุ๊กตุ๊ก มีสุ่มไก่ที่ป้าว่านั่นน่ะ
<laughs>
สุ่มไก่ นี่ โอ้สวยเนาะโอ้สวยอ่ะ
ถ้าเกิดมืดจะสวยก็นี่ไง
โอ้ถ้ายิ่งมืดยิ่งสวยอันนี้คือตอน6 โมงเนาะ
ตอนนี้อีก 2 นาที6
6 โมงยัง
โมง
อุ้ยยังไม่6 โมงเขาเปิดไฟแล้วว่า อุ้ยถ้ามืดจะสวยกว่านี้ แต่เราก็เดี๋ยวก็มาอีกสักรอบวนได้
วันที
2 ทุ่มโอ้มี่อีกนู่นตรงนู้นอีกเพียบเลย
7เดี๋ยวป้าจะไปถามเขาด้วย
นี่ค่ะสวยนะ
ว้า
ว้าว
ว
โอ้เดี๋ยวเราจอดแล้วพบนี่ไงครับป้าย โอ้โห บึงบอระเพ็ด ป้ายบอกว่าทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ว้า
กี้หนูล้มเลยอ่ะเมื่อกี้หนูล้มเลย
ว โอ้น้องภพครับ อุ้ยเขามีดนตรีคอนเสิร์ตพอดีน้องภพเต้นแล้ว แดงจื้อชื่นชมบุษบาอ้าว ทั้ง ป่าอุ้ยน้องภพครับ
ร้องบุษบา
ใหญ่มาก
มี
มันคือใบบัว
เอาไว้หลบฝน
เออหลบฝนหลบฝนนะพี่พลไปเลยลูกไปดูวิวเลยลูกนี่ไงตรงนี้แหละที่เขาเป็นที่กางเต็นท์แล้วเขาก็จะมานอนไฟกับจระเข้กันโอ้ยไม่ใช่ว่าไงลูก
แม่ดูนะ จะกระโดด
เฮ้ยน้องภพจะกระโดดข้ามลาวาเอ้ยจะรอดไหม
เฮ้ย
โอ้โห
แต่ทางเนี้ยเราต้องกดปุ่ม
แต่ทางนี้ต้องเดินแล้ว กดปุ่มปิดลาวาแป๊บนึงเหรอ
กดแล้วครับ
ปึ้งกดปุ่มแล้วโอ้ยเจอปึ๊บโอเค โอ้โห
กดเปิดไปแล้วครับ
อันนี้เป็นเกาะข้ามลาวานี่คือหน้าบึงบอระเพ็ดเลยนะ
แล้วก็
นี่สัญลักษณ์เขาจะเป็นนกเยอะมากเพราะว่ามีนกแบบหลากหลายสายพันธุ์ <laughs> โอ้ยตายแล้วเหรอโถแป๊บเดียวเองนี่โหมองเข้าไปตรงนี้สวยมากอ่ะดูดิ
ตกแล้วตายแล้ว
ดูสิดูสิทุกคนไปพาเพื่อนๆดูไฟนี่เร็ว
ตกอีกแล้ว เราเป็นนั้นขอเข้าไปให้สุด
อ๋ออ้าวเมื่อกี้ยังไม่สุดเลยเหรอลูก
นะครับ
นู่นตรงนู้นก็มีสุ่มไก่ โคมไฟใหญ่มาก โอ้เอาแล้วเอาแล้วน้องภพกำลังจะข้ามเกาะลาวา จะข้ามหรือเปล่าน่าในที่สุดก็รอด
แล้วก็กลับไป
แล้วก็เดินกลับมาอีก นี่เขากำลังเปิดคอนเสิร์ตพอดี อุ้ยน้องภพครับ ลาวาเต็มพื้นเลยครับ ตอนนี้น้องภพจะรอดไหมล่ะ จะรอดไหม
เราต้องหยุดตรงนี้ฮะ
อย่าลืมพาไปดูไฟตรงนู้นด้วยนะ
ถึง
ตึง เย้ยมาไหมมานอนกลางเต็นท์ที่นี่ไหม มาไหม
จระเข้
มากางเต็นท์ที่นี่ไหม
จระเข้กัดตายเลยนะก่อนนะ
ว้าย มีละ จระเข้เหรอ
แม่ทำไมนกเต็มเลยอ่ะ
เขาอยู่ในบึงฮะ
ทำไมนกเต็มเลย
เอาก็นี่ไงเป็นสัญลักษณ์ของเขาที่นี่เขามีนกเยอะมาก
เหรอ
เขามีเรือพาดูนกด้วยนะ
เหรอ
ใช่แล้วก็มีเจ้าด่างอ่ะเจ้าด่างจระเข้ยักษ์อ่ะ
โอ้ยอย่า
ที่ออกมาจากถ้ำอ่ะ <laughs> พาเพื่อนดูไฟตรงนู้นกันเร็ว เย่ไป มาพี่พลมาทางนี้ลูกมาหุยข้างหน้านู้นก็มีด่านลาวาอีกด่านหนึ่งให้น้องภพเล่นด้วยนั้นนะ พื้นนั่นนะลาวาอยู่บนพื้น หนีเร็วหนีไหน
ไม่เล่นเองไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นวะ
โอ้โหชิงช้าไม่ต้องแย่งกันลูกมีอันเดียว <laughs> ไม่ต้องแย่งกันเพราะมีอันเดียว <laughs> ก็มีอันเดียวจะแย่งกันทำไมหูดูไฟสวยมากนะเพื่อนๆดูสิดูสิ
อยากไว้หน่อยดิ
ว้าว
ทำไมไม่ให้เล่นแรงน้อยจัง่
นี มาเล่นลาวาตรงนี้ดีกว่านี่เห็นไหม นี่หูดูดิสวยอ่ะ
เอาละครับ
ดูดิสวย
กดด่านออปปี้
ฮะออปปี้
ออปปี้3 2 1
โอ้โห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 กระโดดอันน่ะเป็นไง รอดไหมรอดไหม ครับ โอ้พี่ธัญญาจะติดยอดไม้แล้วนะครับทุกคน อุ้ยสวยนะดูดิสวยนะ ป๊าป๊าโยนพี่ธัญญาติดยอดไม้ <laughs> เดี๋ยวให้พี่ <laughs> เดี๋ยวป๊าป๊าโยนพี่ธัญญานู่นขึ้นไปเกาะอยู่บนสุ่มไก่เลยล่ะ
มันได้แค่นี้เลย
ฮะ
ได้แค่นี้
โอ้ยพอแล้วบุญใหญ่ โอ
ป๊าป้าดูนะ
้
เฮ้ย
หลานออบบี้
น้องภพเขาชอบเนียนฮะ
เต็นท์ละ100
อุ้ยดีมากเต็นท์ละ100เองอ๋อ
เต็นท์ละ100
กลางตรงนี้
กี่คนก็ได้
กี่คนก็ได้
สมมติเราเต็นท์ใหญ่มาเต็นท์ละ100
ว้าว อือหือ
ถ้าเกิดเป็น รถบ้าน
อืม
300
รถบ้าน 300กี่คนไม่เกี่ยวอยู่แต่ว่าเป็นหลังเป็นเต็นท์
ใช่ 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 ใช่ถูกต้อง
ต่อหลังคา
ใช่
อุ้ยดีอ่ะ
แล้วไฟเสียบได้เดี๋ยว
ไฟเสียบได้มีไฟให้เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้อ่ะแล้วเขาให้กางแถวนี้เลยใช่ไหม
มีตามจุด ถ้าเกิด เขาให้กางบริเวณนี้ได้หมด
โอ้โห
เราจะไปกางตรงนู้นก็ได้เผื่อพี่ด่างขึ้นมา
ไปกางเผื่อจะไปเจอจระเข้อ่ะ เผื่อพี่ด่างขึ้นมาจะได้ shake hand เหรอ
ใช่ นะเมื่อกี้นะ
โอ้ขึ้นยอดเลยเนี่ยสวยนะเพื่อนๆดูดิ อ๋อ นู่น
เป็นจักรยาน่
นี่ยังแค น้ำจิ้มนะน้องภพ
เฮ้ย
ยังมีอีกเยอะข้างหน้าเห็นไหมจำได้ที่ผ่านมา
เดินจะไปทางเคนเดินจะไป
มีอีกเยอะ
เป็นจักรยานโคตรเยอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตกลาวาไปแล้วน้องภพอะ ไม่ทันแล้ว
แต่หนูยังได้อยู่เพราะตกไปนิดเดียว
ไฟก็ไม่น่าจะมีเป็นนู่นด้วยมั้งมีหลายๆที่ดูแล้วอะ
พี่พลเบาๆครับ
ก็เป็นทรายนู่นไม่งั้นก็นู่นนู่นนู่น
ก็ไอ้เข้ไง
ไอ้เค <laughs> ตรงนู่นน่ะเหรอจะเจอจระเข้เหรอ
<laughs>
ไม่กลัวเสยจระเข้นี่ข้างบนนี้ก็ได้ ไหนไหนไปดูร่องรอยจระเข้ดิร่องรอยจระเข้เหรอ
อะไรอะรอยอนาคอนด้าหรือเปล่า
โอ้โห อนาคอนด้าแล้วอย่างเงี้ย
เออ
ไหนอะไร
จริงอะ ไม่ใช่เขาเอามอเตอร์ไซค์มาลุยดูแล้วอะสภาพนี้คือเอามอเตอร์ไซค์มาลุยไม่ใช่อนาคอนด้าแล้วล่ะ
อัน นี้หรือเปล่า อันนี้น่าเห็นไหม
ฮะ
ไฟสีมันต่างกันมากเลยตรงนั้นสีเหลือง
ไฟสีมันต่างอะเหลือง
แสดงว่าตรงนั้นน่าจะเป็นท่าจระเข้จระเข้ขึ้น
ถ้าจระเข้ขึ้น
ใช่
ปล่อยมัน
ขึ้น
นั่นเราก็ไปอยู่ตรงนู้น
จะไปเล่นตรง สีฟ้าๆนั้น
ไปเล่นไปกระโดดสีฟ้าไป เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันแล้ว
เหรอ
ไฟมันเยอะเดี๋ยวเขาจะปิด
เมื่อกี้หนูขุดพื้นหนึ่งครั้งแล้ว เมื่อกี้หนูเข้า ขุดอันนั้นน่ะขุดทรายนั้นน่ะ
ขูด โอ้โห นี่คืออีกด่านหนึ่งใช่ไหมครับ
3 2 1
ลาวาด่านใหม่โหโหโหน้องภพน้องภพ
ตกไปครับ
น้องภพจะรอดไหมลูก
ตกแล้ว
ตกไปแล้วอ้าวยังไม่ทันไปถึงไหนเลยตกด่านลาวาโอ้โหเพื่อนๆสวยนะ
ไปไหนดีไปไหนดีไปตรงไหนดี
ยังไงดียังไงดี ไปให้ถึงใบบัวนะเพราะน้องภพเป็นกบกบต้องกระโดดอย่าให้ตกนะไม่งั้นเจอลาวาอยู่ข้างล่างนะเย้
กระโดดด่านนี้บ้างดิ
สวยมาก อุ้ย3ต้นเลยอะ
ต้นนี้
ใบบัว3ต้น โอ้ดูสิดูสิอุ้ยสวยนะเนี่ย เนี่ยยิ่งถ่ายนะเหมือนไฟมันสะท้อนอะ
แม่ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมพี่ ปัญญาถ่ายรูปให้หน่อยดิ